ขอกราบแทบเท้าพระเถรานุเถระ ขอกราบคารวะเพื่อนสหธรรมิก และขอเจริญพรนะญาติโยมชาวรุ่งอรุณ ที่มีพื้นที่ ส่วนใหญ่ก็อยู่กันที่ แคลิฟอร์เนียสหรัฐอเมริกา แล้วก็กระจายอยู่ทั่วไปในรัฐต่างๆของประเทศสหรัฐอเมริกา แล้วก็กระจายต่อไปยังประเทศอื่นตลอดจน บางส่วนนั้นก็อยู่ในประเทศไทย แต่ แต่ละท่านนั้นก็คือ อยู่ในวัยอาทิตย์อัสดงทั้งสิ้น ช่วงนี้ก็เป็นช่วง การ ถามตอบ นะในเนื้อหาของ เรื่องเล่าผ่านกาลเวลา ซึ่งเป็น EP 2 ครับ มีอะไรถามอีกครับ อันนี้เป็นการคุยลักษณะ การปรารภนะ แล้วก็ มันก็ไม่ได้ยินเสียงที่ท่านปรารภท่านคุยว่าเมื่อปีที่แล้วนั้นท่านได้มีโอกาส นะเดินทางมา เที่ยวบ้านน้ำเค็มกันเป็นคณะใหญ่แล้วท่านก็มองเห็นว่า บ้านน้ำเค็มตลอดจนบริเวณพังงา ชายทะเลพังงานั้นดูมีความเจริญมาก ซึ่ง ไม่ค่อยแน่ใจว่ามันเจริญได้ขนาดนี้คือ ไปหลับตานึกนะว่า ความเจริญเนี่ยมันน่าจะไม่ถึงขนาดนี้ นอกจาก ปรารภเรื่องความเจริญแล้วก็ ท่านก็ปรารภเรื่อง สงสัย พยายามเช็คว่า ในการ โรงแรมไหนหรือรีสอร์ทไหนที่เกิดขึ้นมาใหม่บ้าง ก็เกรงว่าจะเป็นโรงแรมที่มีการ renovate หรือมีการ ฟื้นฟูปรับปรุงใหม่ซึ่งแน่นอนก็โรงแรมเหล่านั้นก็น่าจะมีคนตาย นะแล้วก็อันนี้จะเป็นคำตอบที่หลวงตา ได้ดึงเข้าสู่หลักธรรมในพระพุทธศาสนา เราก็มาฟัง คำตอบ นะทั่วไปแล้วก็เกี่ยวข้องกับ พระพุทธศาสนาไปด้วยนะครับมาเชิญรับฟังเลยครับ ครับครับ ครับมัน <laughs> โอ้ตอนนี้นะครับก็คือในช่วงนี้มันเป็นจังหวะที่พอดีกับ ประเทศของเรานั้น เปลี่ยนผ่านด้วยแล้วมีนักท่องเที่ยวมาก็คงทราบข่าวนะว่า นักท่องเที่ยวที่นำเม็ดเงินมาทิ้งไว้ในประเทศเรา 4-5 ปีนั้น แต่ในช่วงหลังนี้ก็เป็นหลักหมื่นล้านนะซึ่ง พนักงานโรงแรมเนี่ยที่เขาเล่าให้ฟังว่า2 ปีเนี่ย service charge หรือที่เรียกว่าทิปอะไรที่จะมาแบ่งกันเนี่ย หลวงตาก็ถาม ชาวบ้านที่ทำงานโรงแรมมาว่าได้รับส่วนแบ่งกันเยอะไหม ก็บอกเยอะเยอะมากบางโรงแรมเนี่ยเดือนหนึ่งได้เป็นแสนก็แสดงว่ามันต้องมีความ มีนักท่องเที่ยวเยอะและการที่มีนักท่องเที่ยวเยอะนั่นก็ทำให้ พื้นที่บริเวณตั้งแต่ภูเก็ตพังงากระบี่อะไรพวกนี้มันก็เปลี่ยนแปลงไปในลักษณะที่ มีผลพวงจากมีนักท่องเที่ยวเยอะมันเจริญถนนหนทางกว้างขวาง การจัดระบบของอะไรสาธารณูปโภคขั้นพื้นฐานเนี่ย นั่นก็ดีใช้ได้ ถนนก็กว้างเป็น4 เลน นั้นเจริญก็มาจากนักท่องเที่ยวแหละ นะ มาจากนักท่องเที่ยวคือบ้านเราตอนนี้ก็คือ รายได้หลักน่าจะจากการท่องเที่ยวก็คงทราบนะ ก็ข่าวนี้ก็คงจะดังไปทั่วโลกแหละแล้วก็มีการพูดถึงกันใน YouTube อย่างที่เราเห็นกับบางท่านถึงกับ มีสัญญาใจกับตัวเองว่าจะมาปลดเกษียณอยู่ในเมืองไทย และคนไทยหลายๆคนก็คือ ก็คือกลับบ้าน เพราะว่าเราเรียกกันว่ามันค่าใช้จ่ายมันถูกนะ แล้วก็ระบบการใช้จ่ายหรือว่าการซื้อขายกันก็เปลี่ยนไปก็คือว่าราคานักท่องเที่ยวกับราคา ของ คนในถิ่นเนี่ยคนในถิ่นก็ราคาเดียวกันทำให้ เป็นเรื่องที่ทำให้เราเองนั้นได้โอกาส มันก็เลยทำให้การพัฒนาบ้านเมือง ที่เป็นพื้นที่ท่องเที่ยวนั้นเจริญแล้วก็พลอยให้พื้นที่อื่นนั้นได้โพดผล ทำให้มันเจริญเสมอเสมอกันในต่างจังหวัดนะ นั่นก็ดีใจกับเขาด้วยนะ ก็ดีใจเขาด้วยครับ ไอ้เรื่องผีนะมันไม่มีหรอกไอ้เรื่องคนตายมันไม่ มัน คือถ้าเรามาฟังเรื่องที่พระพุทธเจ้าพูดถึงนางกีสาโคตมี นั่นนะเราย้อนเข้าหลักธรรมนิดหนึ่งนะ นางกีสาโคตมีนั้นท่านมีลูกเล็กกำลังน่ารักนั่นแล้วก็ เนื่องจากเป็น คุณแม่มือใหม่นะเลี้ยงลูกยังไงไม่รู้นั่น 2,000 กว่าปีแน่นอนโอกาสที่คนจะตายก็คงจะง่ายๆอยู่แล้วเพราะว่าเรื่องสุขภาพสุขอนามัยมันก็คงเท่าปัจจุบันไม่ได้ ปรากฏลูกกำลังน่ารักก็เสียชีวิตนางกีสาโคตมีก็ ร้องห่มร้องไห้เที่ยวขอให้คนช่วยให้ลูกฟื้น แต่คงจำเรื่องนี้ได้นะ จนที่สุดก็ไม่มีใครช่วยได้ก็มีคนแนะนำว่าให้ลองไปหาพระพุทธเจ้าดู พระพุทธเจ้าบอกเราช่วยได้เราช่วยได้ แต่ลูกเธอจะฟื้นคืนชีพได้ ให้เธอไปเอาเมล็ดผักกาดมาสัก5 เม็ดนะ เดี๋ยวเราจะฝนทำยาให้เธอ นั่นมันก็ขมวดตรงเนี้ย นะที่มันตรงกับพวกเรา คาใจว่า โรงแรมไหน ไม่มีคนตายบ้างหรือรีโนเวทขึ้นมาใหม่บ้างนั่นก็คือ พระพุทธเจ้าก็มีข้อแม้ว่า เมล็ดผักกาดที่เอามานั้นต้องเป็นเมล็ดผักกาดที่ได้มาจากบ้านที่ไม่เคยมีใครตายเลย นั่น ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเราก็จะเข้าใจความจริงว่าไม่จำเป็นจะต้องมีคลื่นยักษ์หรอก ไอ้เรื่องที่ไม่มีคนตายในพื้นที่ไหน ในโลกนี้มันไม่มีอยู่แล้ว มันต้องมีคนตาย นะก็เพื่อที่เราจะได้กล้าที่จะเดินทางไปที่ต่างๆโดยรู้ว่ามันก็มีคนตายแหละ แต่ถามว่าคนตายมาเกี่ยวข้องกับเราในรูปที่ว่าจะมาหลอกหลอนหรือเปล่านั้น มันไม่มี นั้นเราก็มาดูตัวเราก็แล้วกันนะว่าตั้งแต่เราเกิดมาจนถึงปัจจุบันเนี่ยเราเคยคิดจะไป หาลูกหลานของเราในชาติอดีตหรือเปล่า นั่น ในใครที่เคยคิดว่าจะไป เป็นห่วงลูกหลานในอดีตชาติแล้วก็จะไปบอกเขาว่า นั้น อยู่สร้างความดีเยอะๆนะก็ไม่มีนอกจากไอ้คนที่อยู่ในปัจจุบันคิดว่า ปู่ย่าตายายที่จากไปนั้นน่ะมาบอกมาสอนมาขอความช่วยเหลือ เราเกิดมาเป็นคนแล้วเราก็ไม่เคยคิดว่าจะ นึกไม่ออกด้วยซ้ำไปว่าเราเคยมีญาติพี่น้องในอดีตชาติหรือเปล่า ดังนั้น ผีที่คนที่ตายไปแล้วนั้นไม่มาอยู่ตรงที่เคยอยู่หรอกไม่มี ไปตามแรงบุญและบาปที่เขาทำไว้ นะครับให้แนวคิดว่าไม่มีที่ไหนที่จะหลอกหลอนเราได้ นั่นมันเป็นปกติว่าไม่มีบ้านไหนที่ไม่มีคนตาย นี่ก็อีกคำถามหนึ่งนะที่ถามว่าหลวงตามาอยู่ที่วัดอภัยสมุทรเนี่ยนานแค่ไหนแล้ว นะหลวงตาก็มีคำตอบให้นะ หลังจากที่เกิดคลื่นยักษ์แล้ว1 เดือนครึ่งนะ คลื่นยักษ์เกิดปี47ปลายปีใช่ไหม ดังนั้นก็ต้นปี48ต้นปี48ไม่รู้ปีคริสต์ก็ปีอะไรนะ พอ2448ตั้ง ต้นปีนะเดือนกุมภาพันธ์นึงก็ เริ่มไปอยู่ลงพื้นที่แล้ว แล้วก็หลังจากนั้นอีก2 ปีก็ได้ตั้งเป็นวัดขึ้นมาชื่ออภัยสมุทรนี่แหละ ถ้านับรวมปีนี้มันปี 2567 จาก 4 47 48 67 นี้ก็เท่ากับ20 ปีพอดี มาอยู่ที่ใต้เนี่ย ครับมาอยู่ก็ไม่ได้คิดจะอยู่ยาวขนาดนั้นนะบอกเจ้าอาวาสที่เราสังกัดอยู่นั้นว่า เราคงจะไปสัก3 เดือน 3 เดือนแล้วมัน ญาติโยมประสบภัยเขาบอกขออยู่ต่อได้ไหมเราก็บอก งั้นให้เวลา3 ปี พอระหว่างนั้นเขาก็ไปเข้าชื่อกันจนได้ที่ไอ้ตรงที่เขาใช้พักพิงนั่นแหละ ช่วยกันขอใช้พื้นที่นี้สร้างเป็นวัด นั่นแหละ ก็กลายเป็นผู้ร่วมก่อตั้ง วัดอภัยสมุทรขึ้นมา ตั้งชื่ออภัยสมุทรก็เพื่อที่จะเป็นการรำลึกว่า นะเราไม่โกรธเคือง ทะเลหรอกเราอภัยให้ เพราะว่าพอพูดคำว่าอภัยสมุทรแล้วเนี่ยมันก็ทำให้คนที่ ยังมีความเครียดแค้นนั้นมันจิตใจมันอ่อนลง มันอ่อนลงว่าเรายกโทษให้เขาแล้วอย่างเงี้ยมันก็เป็น ชื่อที่ประกาศไป ก็อีกคำถามหนึ่งนะก็ถามว่า ผู้ประสบภัยที่ในปัจจุบันนั้นมีใครที่ยังมีความหวาดกลัวยังมีความภาพหลอนต่างๆหรือป่วยเป็นโรคซึมเศร้า บ้างไหม หลวงตาก็ เอาที่ได้สังเกตดูมาเล่าให้ฟังนะ ปัจจุบันไม่มีละแต่ถ้าตอนแรกๆนะ หลวงตาสรุปไว้เป็นข้อๆเหมือนกันแต่ก็มันยังไม่ถึงเรื่องที่จะบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นในระหว่างนั้นนะที่เป็นภาพจำที่ มันต้องสรุปเป็นข้อๆนะมันก็มีหลายเรื่องเรื่องหนึ่งก็คือ แกไปยืนที่ริมทะเลแล้วก็เอาปืนยิงทะเล เอาปืนยิงทะเลเหมือนคนบ้าคลั่งนะยิงทะเล คืออยู่กับคนบ้านะคน คือเราอยู่กับตรงนั้นนั่นก็มันอยู่กับคนบ้าบ้าที่ บ้ามากๆกันนะในช่วงแรกนะมันบ้ามากๆแล้วเพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์ หลอนอยู่ตลอดเวลานะ เรา ลองคิดดีว่าเรา ถ้าเราดูหนังเวลาหลวงตาดูหนังการ์ตูนหรือเราดูหนังประเภทที่มันมี CG เกี่ยวกับเรื่องที่ว่าเราตัวเล็กๆแล้วโดนในตัวใหญ่ๆเช่น ยักษ์มันเดินเหยียบเนี่ยเราก็จะมองเห็นภาพของ คนที่โดนคลื่นยักษ์นั่นนะที่พยายามหนีคลื่นยักษ์มันก็มีประเภทที่วิ่งหนี นั้น ไม่ได้ไปวัดแต่ตัวเองวิ่งหนีนั้นเสื้อผ้าล่อนจ้อนหมดแต่มันคลื่นยักษ์มันดึงลงทะเลไปหมด มันก็แปลกมันดึงเอาจนกลายเป็นคนเปลือยเลยวิ่งผ่าอุ้มลูกนะวิ่งหนีคลื่น มันก็น่าเศร้านะ ประเภทนี้ดังนั้น เราก็นึกถึงว่าภาพพวกนี้มัน ในช่วงแรกก็แน่นอนละบางคนก็นั่งซึมเพราะว่า พาแม่หนีแล้วไปเข้าไปในคลื่นมันพาซัดเข้าไปในบ้านหลังหนึ่ง แล้วก็ตัวเองก็กับแม่ก็ไปติดอยู่ที่หลัง เพดานในนั้นแล้วก็ พอจะมีอากาศหายใจเหมือนกับเราดูหนังที่มันประเภทที่ว่าน้ำกำลังจะท่วม ขึ้นมาถึงแล้วก็แม่ ก็บอกกับลูกว่า ดูแลน้องๆได้นะแล้วแม่ก็ผลักลูกนั้น ให้คลื่นมันฉุดเอาไว้อย่างเงี้ยมัน เขาก็นั่งซึมมานั้นหลวงตาพูดได้ ยังมีความรู้สึกเลยนะ มันทรมานจิตใจนะมันไม่ใช่หนังในชีวิตของพวกเขาอะนะ แน่นอน ภาพเหล่านี้มันมีอยู่แล้วแต่ในปัจจุบันนี้พวกนี้เขาก็โอเคแล้วหมดละ ไม่มีใครที่มีอาการอย่างนี้แล้วแต่ว่าตอนแรกๆมันเป็นอย่างนั้นนะ มันทรมานจิตใจมาก ซึ่งเราต้องหาวิธีการที่จะทำให้เขากลับมาชีวิตปกติให้ได้นะ แล้วเราเองก็ไม่ใช่มืออาชีพด้วย โอ้ยจิตแพทย์เยอะแยะเลยนะที่ลงพื้นที่มาจากต่างประเทศ พลิกตำราไม่ถูกอ่ะ พลิกตำราไม่ถูกว่าจะเอาบทไหนมาเพราะว่า มันเขาไม่รับฟังอ่ะมันต้องค่อยๆ เขาไม่ใช่ต้องการเงินไม่ต้องการอะไรเขาต้องการ หาคำตอบในชีวิตนะมันจะเป็นหัวข้อที่หลวงตาสรุปไว้เป็นข้อๆนะอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่า สิ่งต่างๆเหล่านี้มันเกิดขึ้น แล้วเราเองก็ไปเกี่ยวข้องนะ เกี่ยวข้องโดยที่ไม่ได้มีความรู้ความสามารถในการเยียวยาทางจิตใจขนาดนั้นก็พระบวชพรรษา นั่นก็คือบวชปีกว่านั้น ถ้าบอกว่าอาจารย์ลงไปช่วย เทศน์ให้ก็ฟังหน่อย ก็คงต้องมองหน้าคนพูดคนขอให้เราลงมาละ ว่าลงเราจะเอาอะไรไปเทศน์ให้เขาฟังแต่พอถึงเวลานี้มันก็ ทำจนสำเร็จได้ภายใน6 เดือน ภายใน6 เดือนนี้หมายความว่าคนสุดท้ายนะที่ร้องเพลงได้ สบายใจมีชีวิตปกตินั้น6 เดือน ในช่วงนั้นประมาณ3 เดือนก็มีญาติโยมที่ก็มีพื้นที่ทำกิน ที่ไม่ใช่ที่ภัยพิบัตินะเขา บอก หลวงตาเนี่ย ผมเห็นความจริงของชีวิตว่ามันไม่เหลืออะไรเลยเลยปรึกษากับ ลูกๆหลานๆคือเขาไม่ทั้งครอบครัวเขาจังหวะดีที่ใน ตอนที่เกิดเหตุนั้นเขา ออกไปพื้นที่อื่นเขาก็บอก ผมมีที่อยู่200 ไร่ นั้นที่ไปจับจองทำกินเนี่ย ผมถวายหลวงตาสร้างวัดก็แล้วกัน แล้วก็ ลูกเมียก็มานั่งต่อหน้าแล้วประกาศต่อ ชุมชน ที่เราเรียกกันว่าศาลาการประเรียน นั้นแล้วก็เขียนหนังสือถวายที่ดินให้เลยมันก็แน่นอนละที่บริเวณนั้นก็ราคา ไร่ละหลัก หมื่นหลายหมื่นนะยังไม่มีโฉนดนี่ก็เรานั้นปัจจุบันก็ ไร่หนึ่งก็หลักล้าน นั่นก็ยกให้เลย คือไม่ได้สูญเสียจากคลื่นยักษ์แต่ถวายเป็นพุทธบูชา โดยหลวงตาเป็นตัวแทนรับ นั่นแหละ นั่นก็แสดงว่า เราก็ฟื้นฟูได้ภายใน6 เดือนแต่3 เดือนแรกนี้ก็ได้ที่ดินละ ถวายให้กับพระพุทธเจ้า ตอนสุดท้ายนี่เราก็ธรรมดานะ ไม่ว่าพรนั้นจะสำริดมันจริงหรือไม่จริงก็เป็นธรรมเนียม นั้นแต่พระพุทธศาสนานั้นก็ถือว่าพรนั้นไม่สำริดหรอกนอกจากบุญบาปนะแต่ก็ธรรมดาอยู่เองที่จะต้องให้พรกัน มีขั้นตอนอะไรก็ช่างนะโยมให้พรแบบที่โยมทำก็แล้วกันนะ ก็ นะด้วยอำนาจยิ่งใหญ่ที่ท่านทั้งหลายนั้นใช้ช่วงบั้นปลายชีวิตนั้น หันมาเลือกที่จะใช้วิธีการที่ เป็นเสบียง บุญใช้ในภพเบื้องหน้านะ นั่นก็ขออำนาจบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์อำนาจสิทธิเฉียบขาดของพระนิพพานทั่วธาตุทั่วธรรม บารมีธรรมของพระบรมพุทธเจ้าพระปัจเจกพุทธเจ้า พระอรหันตเจ้าทั้งหลายบารมีธรรมของครูอาจารย์ทั้งหลายแล้วก็บารมีธรรมที่ท่านทั้งหลายนั้นสะสมไว้ดีแล้วเนี่ย จงเป็นตบะเป็นเดชะเป็นพลวะเป็นปัจจัยเป็นนิสัยตามส่งให้ท่านทั้งหลายเข้าถึงฐานะความเป็นเลิศให้มีปัญญาสว่างสวยสว่างสวยรู้ถูกเห็นถูกรู้แจ้งตามความเป็นจริงรู้บาปรู้บุญรู้คุณรู้โทษ รู้อะไรควรรู้อะไรควรได้เป็นอัศจรรย์ บาปกรรมอันใดที่ผิดพลาดทำไปตั้งแต่ปฐมชาติปฐมกัปขอให้ไม่มีโอกาสส่งผลให้ติดตามไม่ทันให้ละลายหายสูญให้เป็นอโหสิกรรม บุญกุศลใดที่ตั้งใจทำไว้ดีแล้วให้ส่งผลก่อนส่งผลศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์มีอานุภาพติดตามส่งผลไปทุกภพทุกชาติ ให้สุขภาพสมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้ หายเจ็บหายป่วยหายไข้ ให้มีอายุขัยยืนยาวเป็นที่พึ่งของหมู่ญาติเป็นที่พึ่งของพระพุทธศาสนา คราใดก็ตามที่มีความจำเป็นจะต้องละจากโลกนี้ไปด้วยวัยและร่างกายอันเน่าเปื่อยผุพังอันเป็นกฎธรรมชาติ ให้ได้บังเกิดด้วยทิพยกายที่รุ่งโรจน์สว่างไสวสว่างไสวสว่างไสวให้ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์มากลับมาสร้างบารมีได้โดยมีความครบถ้วนรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติ ปรารถนาพระนิพพานให้เข้าถึงได้โดยง่ายเป็นอัศจรรย์จงทุกท่านทุกคนเทอญ สาธุ สาธุ สาธุ